สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเก็บคะแนนนะครับในโหมดนี้ใช้ user คัมภีร์พิชตาโลกนะครับ มาเล่นเก็บคะแนนกัน ติดตามวิดีโอชุดยาวแบบนี้ได้ที่ เพจ Facebook ช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ หรือว่าก็อีกทางช่องทางหนึ่งก็คือแพลตฟอร์มสีแดงนะครับ คัมภีร์หมากฮอสเช่นกันนะครับ ตอนนี้มีเพจทาง Facebook ชื่อช่องว่าคัมภีร์หมากฮอสแล้วนะครับ เป็นชื่อภาษาไทยนะครับ ไม่รู้จะหมุนเจอไหมนะ <laughs> คะแนนมันเยอะมันหมุนเจอยากนะครับ เอาเจอแล้วครับ เจอเร็วอยู่เจอเร็วอยู่ อืมคู่แข่งเดินก่อน มาครับท่าน คู่แข่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ขออย่างเดียวอย่าเอาฟิวเจอร์เล่นก็พอครับ ขึ้นไป จะเตือนใจว่างั้น <laughs> สะเทือนใจอะไรเนาะ อ๋อหรือว่าน่าจะรู้จักผมหรือเปล่า ก็เลยสะเทือนใจ ถ้าเดินอย่างนี้แกน่าจะเสมอนะ แกน่าจะเดินเป็นเลยแหละ นี่ก็เสมอแล้วเนี่ย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเสมอนะครับ เพราะผมก็ไม่กล้ายกประมาทอยู่แล้ว มา มางี้ก็ไปอย่างนี้เลย เออก็กินไป สำหรับรูปแบบนี้ก็ น่าจะรู้กันหมดนะครับตัวนี้ รู้กันหมดแล้วว่าจะ เอาเสมอยังไง ทีนี้ คู่แข่งเดินนี่ ก็ต้อง สามมาเจ็ดก่อน ไปเลย อืม ไปครับ เสมอ เดินมาหมายเลขสิบเอ็ดก็เสมอแล้วครับโอเค คราวนี้เราเดินก่อนบ้าง สะเทือนใจ <laughs> มานี่ อืม ไป เป็นย่อสั้น อืม ทำไมเดินคุ้นๆจังเลย <laughs> ทำไมเดินคุ้นๆจังเลย นี่ อืม ไปครับ ไปครับ มาแล้ว ไปครับ เอาเขาต่อไว้ก่อนนะครับ ไปครับ มาแล้ว หนุนตามไป ก็น่าจะเสมอนะ ดูจากรูปหมากนะครับ น่าจะเสมอกัน ต่อขึ้นมา ขึ้นไป ต่อไม่ได้ เขาต่อไม่ได้ทีนี้ เขาเดินได้ตัวเดียวคือ สิบเอ็ด สิบหก ที่ไม่โดนกินนะ สิบเอ็ด สิบหก เอาละครับตอนนี้ สิบสอง สิบหกนะไม่ไม่ได้แน่ๆโดนสองต่อนะครับ หรือจะเดิน สิบสาม สิบเจ็ด อ่าว่าแล้ว เขาใช้ตัวนี้นะครับเส้น เราหลบ สวน สวนไปเลย อ้าว ได้สองต่ออีกนะนี่ <laughs> ได้สิบเก้า สิบหกอีกช็อตหนึ่งนะนี่ มานี่ก็สองต่อไป ไปยาวๆ ไปครับ คู่แข่งยอมแพ้ไปนะครับ หมุนเพื่อเจออีกสักคู่ เจออยู่นะครับ โอ้เจอคนเดิมครับ <laughs> ถือว่าเจอเร็วนะ ถือว่าเจอเร็วนะครับ แบบนี้ถือว่าเจอเร็ว เมื่อกี้ผมเดินสามเรียงเจอเขาเสมอไปเนาะ เดี๋ยวผมลองเดินห้าแต้มดู ผมลองเดินห้าแต้มดู อ้าวย่อซะงั้น ไม่ใช่จะเป็นกองโจรเหรอ นะ น่าจะเป็นกองโจรนะครับทีนี้ ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นกองโจร ขึ้นมาเรียบๆเคียงๆ อ๋อเป็นย่อสั้นนะครับ เป็นย่อสั้น เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรจิ้งจกเหรอ <laughs> จิ้งจกจิ้งจก ไปครับ ขึ้นมา ไปครับ ไปครับ กินไปกินไป เราก็กินไปอีกทีหนึ่ง จิ้งจกจิ้งจก เราไปใช้ได้นะครับหากใครเดินแล้วเจอแบบนี้ เอารูปนี้ไปใช้ได้ อืม มาครับ ก็กินฟรี อืม ไปครับ ขึ้นไป ไป เรียบร้อยครับ กระดานที่สาม เจอคนเดิมนะครับ เพราะว่าเพราะว่าคะแนนของแกก็ใกล้เคียงกับเรา ก็เลยยังเจอคนเดิม มาครับ มานี่ ไปครับ อืม อ้าว ขึ้นมานี่ ไปครับ เขาขึ้นทรงเดิมนะครับ ทีนี้ผมเป็นอีโต้นะ <laughs> รอบนี้ผมเป็นอีโต้นะครับ เดินก่อน ขึ้นไป เดินแล้วนะครับ ต่ออุดไม่ได้นะครับ อุดตัวนี้ผมทะลุเข้าฮอตเลย อย่าอุดเด็ดขาด ไป ไปครับ ถ้าเขาเดินสิบเอ็ดมาสิบห้าเราเดินสามสองไปยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าหนีแล้ว ขึ้นไป คู่แข่งเวลากำลังจะหมดนะครับ ต่อไป <coughs> ลงมานี่ก็ ต่อสอง ไป สะเทือนใจว่างั้น <laughs> ไป หนีมาก็ลงไป หนีมาก็ ลงไป ลงมานี่ก็ ดักนี่ ก็ให้กินนี่เลย เรียบร้อยครับ กระดานที่สี่ จะหมุนเจอง่ายไหมนี่ <laughs> ถ้าคนนี้เล่นเหมือนเดิมก็ยังอาจจะเจอได้นะครับ แต่ถ้าเป็น คนที่คะแนนไม่ได้ใกล้เคียงกันไม่เล่นนี่ก็ โอกาสหมุนเจอยากนะครับ เอาแล้วครับ แสดงว่าคนนี้เขาไม่เล่นแล้ว แหมเจอยากเลยนะครับทีนี้ เนาะเดี๋ยวไปโหมดชิงเหรียญทองสัก คู่หนึ่งดูสิ ดูเพราะว่าเหรียญเหรียญผมมันเยอะ มันให้เรทอยู่ที่สูงมากเลยอะ <laughs> มีแค่สองเรทแค่นี้เองนะครับ สูงมาก หมดอ่ามีมีเจอเจอเจอ ชิงเหรียญทองนะครับโอ้โหเจอคู่กัดตลอดกาลเลย <laughs> เมื่อวานก็เจอแต่เขานี่แหละนะครับ อืม เมื่อวานชนะเขาไปสี่กระดานนะครับ เมื่อวานเจอใน ชิงเหรียญทองนี่แหละ ลองเดิน ตัดข้างกับเขาสิคนนี้ นะครับตัวนี้ ขึ้นมานี่ ไปนี่ ไปนี่ไปนี่ ต่อมา กินมานี่ ไป ขึ้นมา ต่อไป กินไป เพราะเนื่องจากสาเหตุมาจาก หมุนในโหมดเก็บคะแนนไม่เจอนะครับ ผมก็เลยมาเล่นในโหมดชิงเหรียญทองไป เพื่อให้มันได้หกสักหกเกมก็ยังดี ไปครับ ขึ้นไป ถ้าเขาเดินสิบเก้า สิบหกเราเดินสิบ สิบห้าขึ้นไป ไป ไป มานี่ก็ ลงไป มานี่ก็ลงไป กิน ไป เรียบร้อยนะครับ ยอมแพ้เราแล้ว แต่เขาตั้งชื่อไว้สลูเลยนะ เขาบอกว่าท่านผู้อยากแพ้ว่างั้น <laughs> โอ้แน่นอนเลยแกเปลี่ยนชื่อนะครับตอนเจอผมเมื่อวันสองวันก่อนไม่ได้ชื่อนี้นะครับ แกเปลี่ยนชื่อเป็นท่านผู้อยากแพ้นะครับ ก็เลยจัดให้เลย ท่านผู้อยากแพ้ ไป มานี่ ไป แต่แกเล่นเก่งนะ แกเล่นดีเลยแหละครับ ดีมากๆเลยแหละ ไป มา ไป มานี่ก็ไป ไปเข้าฮอตเฉยๆนี่แหละ มานี่ก็กินเฉยๆ โอ้ล่มร่มร่ม สามมาเจ็ด โอ้โห เพิ่งมองเห็นนะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ก็เข้าฮอตขังไปเลย ค่าฮอตก็จบนะครับ ตัวนี้ไม่ยาก ร่มได้แต่ก็แพ้เรา วันนี้ก็เลยกลายเป็นผสมกันเลยเนาะ ทั้งเก็บคะแนนทั้ง <laughs> ทั้งเก็บคะแนนทั้ง ชิงเหรียญทองนะครับ มันหมุนไม่เจอนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ไปหมด ชิงเหรียญทองอะไรกัน เอา มันไม่เจอทำไงได้เนาะ นี่นี่คือความลำบากของเล่นโหมดเก็บคะแนนแล้วคะแนนสูงนะครับ มี เอฟ ซี หลายๆท่านถามผมว่าทำไมอาจารย์ไม่เล่นเก็บคะแนนให้ดูเลยครับ นี่แหละคือความลำบากครับ จะแจ้งให้ทราบว่ามันเป็นแบบนี้แหละ ถึงไม่เล่นนะครับ ก็เลยต้องหมุนไปเล่นชิงเหรียญทองแทน ซึ่งหมากที่ได้มันก็คนละอย่างกันนะครับ มันก็จะอาจจะไม่ได้แนวทางที่ถูกต้องดีนักสำหรับโหมดชิงเหรียญทองเนื่องจากมันต้องแข่งกับความไวมันก็มี ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือมั่ว <laughs> มั่วเยอะกว่าตำรานะครับ เดินให้ไวไว้ก่อนนะครับ อาจจะผิดบ้างถูกบ้าง ซึ่งมันสู้สู้โหมดเก็บคะแนนไม่ได้ ซึ่งเวลามันบวกเยอะมันมีเวลาคิดเยอะ มันได้แต้มที่ดีกว่านะครับ อย่าไปเอาสาระอะไรมากกับชิงเหรียญทองนะครับ เอาแค่ความแม่นยำในการเดินแล้วก็ความไวนะครับ เอา ไม่กินซะแล้ว <laughs> กดยอมแพ้เลย อีกคู่หนึ่ง อีกกระดานหนึ่ง ไปนะครับ ไป ตัวนี้มาห้าแต้ม ไป เอาหยอดมา หยอดมาไป ไป มานี่ก็ ไปนี่ ตัดข้างไป ไป มานี่ก็ ไป มานี่อะไรเนาะ แต้มอะไรเนาะ <laughs> อ๋อต่อโอ้โดนสองนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ โดนนะครับนี่ป้าบเขาให้เลยนะเนี่ย เรียบร้อยนะครับโอเคครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน